เพราะเชื่อในตัวเองจึงต้องพยายามต่อไป เพื่อให้ไม่เป็นการกดดันตัวเองมากไป ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง หรือหากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เชื่อในโชคชะตาหรือโชคของตัวเองนั่นแหละครับ ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจ คนเราก็ยังต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่ขอให้เชื่อว่าสุดท้ายแล้วชีวิตจะต้องดีขึ้นและขอให้พยายามอยู่เสมอ ผมอยากให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่เราพบเจออยู่ตอนนี้ อาจเป็นเรื่องที่ดูหนักหนาสาหัส แต่เราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน การที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ย่อมมีเหตุผล ชีวิตคนเราเป็นสิ่งที่มีความหมายครับ ไม่แน่ว่าความหมายของการที่เราเกิดมาอาจสำคัญยิ่งกว่าการ ตามหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ก็ได้ อันที่จริงเมื่อนึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต และหลายครั้งเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ดังนั้นเชื่อเถอะครับว่าสิ่งต่างๆที่เราทุ่มเทจะพยายามทำ และไม่สูญเปล่า เพราะถ้าเราเกิดมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จ ความพยายามทั้งหมดของเราก็ย่อมส่งผลในสักวัน ลองเชื่อในตัวเองและเชื่อว่าเราทำได้ดู หากมีคนเลือกให้เราเป็นหัวหน้า เราก็จะเป็นหัวหน้าที่ดีได้อย่างแน่นอน ขอแค่มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นหัวหน้าที่ดี เป็นหัวหน้าที่ยอดเยี่ยม เปี่ยมด้วยคุณธรรม และดูแลคนจำนวนมากได้ก็พอแล้ว ผมพบเจอกับความล้มเหลวมามาก แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นประสบการณ์อันล้ำค่า ที่ทำให้ผมเติบใหญ่ขึ้น ได้ในภายหลัง ถ้าผมถอดใจและยอมแพ้ไปเสียก่อน ทุกอย่างคงจบสิ้นไปตั้งแต่ตอนนั้น ถ้าผมยอมแพ้ทุกอย่างก็จบ แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างต้องดีขึ้น ถึงได้พยายามครั้งแล้วครั้งเล่า และพยายามเหล่านั้นก็ปรากฏออกมาให้เห็นเสมอ ความเชื่อมั่นในตัวเองจะช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ จงเชื่อในตัวเอง แล้วพยายามต่อไป นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากถึงคนที่ ในอนาคตจะเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องมากมาย และอยากอยู่ด้วย ขอบคุณครับ